ให้เบิ่ง เหลี่ยมหลังเท้านะครับ ป๋าโดมยกเข้าไปพี่ซันแบ็กโอ้ ซันแบ็กยอดนะครับเอาละครับเหลี่ยมหลังเท้าครับ3-2นะครับเอร้อยเอ็ดป๋าโดมฝั่งนู้นเปิ้ลเต้ย อาร์มครับ ถัดมาป๋าโดมหนึ่งยกเข้าไปเอร้อยเอ็ด อ้าวเรียบร้อยครับลูกนี้ สกอร์อยู่ที่3-3ครับตัดไปเปิ้ล หลังเท้ายกเข้ามาอาร์มร้อยเอ็ด หลังโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้นะครับเปิ้ลร้อยเอ็ดยกห่างไปหน่อยครับ ยกห่างไปหน่อยเจ้าอาร์มเตะไม่ได้ครับ เอาแล้วครับ เตะครับลูกนี้เอามาแล้วพี่เอ อาโดมยกห่างนิดนึงเอาโอ้โหติดเกี่ยวอาร์มร้อยเอ็ดลูกนี้คงไม่เหลือโอ้โห เตะหนักแล้วเจ้าอาร์มครับอยู่ไม่ได้ครับ โอ้โห เอาแล้วครับอาร์มร้อยเอ็ดครับ ไม่มีเหยาะแยะแล้วครับตอนนี้ 2-3 ไฟมาแล้วนะครับ ถ้าพลาดรวมๆกันมันก็เยอะนะครับผม โอ้โหพี่เอก็ลากออกไปคำฟาดครับตรงนี้ครับ ถือว่าสุดยอดจริงๆครับเหลี่ยมรองเท้า ตัดไปบ้างโอ้พี่เปิ้ล ตัดมาเอ้าปาโดม พี่เอ โอ้โหลูกเวอร์ตามนี่สุดยอดจริงๆครับ
ก็จะมาอยู่ด้วยครับ ครับ ผมมันจะให้ความมันเดียวอยู่แกมืออยู่2-3 พันอยู่ครับ
โอ้โห
ก็แล้วแต่มันครับ
วันนี้มีฟอร์ดกับมอสคลองแปดนะครับเดี่ยวใช่ไหม
มันไม่ได้เล่นถึง500ครับผมไปหารกัน3,000กับ
โอ้โหติดเกี่ยวแน่นจริงๆครับหลังเท้าดูสิครับเหลี่ยมหลังเท้าโอ้โห
2,000เจ็ดข้างใน2,000หาร
เจ้าอาร์มนี่ต้องบอกว่าเตะหนักแล้วนะครับ ช่วงนี้พี่เอนี่ต้องบอกว่า
เหลือคนละกี่บาท
ก็ไม่ค่อยได้ซ้อมนะครับ แต่ว่าด้วยความเก๋าความนี่ วันนี้น่าจะสดน่าดูนะครับเหลี่ยมหลังเท้านะครับ คือ
ผมเห็นกันไปหลายครับ
ในเหลี่ยมนี้นี่
สื่อใจเล็กน้อยไป
ซ้อมกันบ่อยครับ แน่นอนจริงๆครับหลังเท้าเอร้อยเอ็ดครับ เต้ยที่ว่ากรชั้นติดมาโอ้โห 8-3
โลกไปเห็นมาไม่ทันตอนเดียว
ไหลเลยครับตอนนี้
6-2แต้ม4-0โดนที่นำครับ
ทิวากรยกเข้ามาอาร์มห่างนิดนึงหลังเท้าโอ้โห
ขานอกเลย
ยังแก้ไขได้ดีนะครับ โอ้ ป๋าโดมยก เอ๊ ครึ่งรอบ ครับป๋าเปิดไลฟ์โอ้เจ้าอาม
อันนี้อัดไว้ใช่ไหมนี่
อันนี้วิดีโอครับอันนี้ นี่เซตนี้
อัดลง YouTube
ครับผมลง YouTube ตัวนี้ลง YouTube ครับตัวนี้ไลฟ์สด นี่น่าจะหนักแล้วครับเพราะว่าทางนั้น 2-3 เซตแล้วนะ เริ่มเล่นของหนักแล้ว
คน
ครับ
แม่งลงเม็ด
อยู่ไม่ได้เอ้าโอ้ โอ้โห โอ้กระเด็นกระดอนเลยครับ อ้าวป๋าโดม เอ โอ้ ไม่เหลือลูกนี้ คงรับไม่ได้เลยครับรับได้ก็เซ อ้าวส้มหล่นหรือเปล่าโอ้โห ครับ
แบมมาเลยแบมเดี๋ยวรอแลกข้ามอยู่
แบมบอบินเบา เอ้ยป๋าแล้วป๋าจะแลกข้างกับแบมใช่ไหม
หรือจะเอาไม้กระดาน
มาอยู่ แบมบอกว่ามาอยู่
คนไม่ลงเม็ดเลย
ฝนทำไมลงเม็ดนี้ป๋า
เอาโอนช่องสิ
ฝนบ่ตกบ่ครับตกอยู่เลยครับ
ไปช่อง
ครับผม
ไปกล้อง
แป๊บนึงนะครับขออนุญาตย้ายกล้อง เอามือนะโทษครับผม ชัดหรือเปล่าครับชัดเจนไหม นะครับ ถ้าไปเอาข้าวเหนียวมาครับ ห่อกับปิ้งหมูสักอันสิ ขอทอเอามาให้กินนะ หิวข้าวแล้วยังไม่กินข้าวเลยไปสักอันไป
ไม่เอาลูกแกน นี่ลูกแกนลูกไม้เลยนึง เอามาจากลูกแล้ว อยู่ข้างในมีอีกลูกหนึ่ง นั่น เกือบไม่เนี่ย เตะประมาณ3 เทียแล้วกัน
ฝนบ่ตกบ่ครับตกอยู่ครับแต่ว่าตกบ่แห้งนะครับ เอาไว้ก่อนแน่ หาน้ำห้อง
มันไม่มีกินเลยกินเลย
ตกบ่แห้งครับ แต่ว่าตอนนี้ก็สินาสิเศร้าเนี่ยครับแต่ว่าเดียมหลังเท่านี่ก็ นี่แหละครับป๋าโดมนะครับป๋าโดม101โอ้โหเปิ้ล101โยง่ายๆเหมือนขนมโอ้โห อันนี้ ว่าอะไร นั่น